PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการคนค้นคนนะครับ ทุกวันอังคารหลังจากเวลาเคารพธงชาติทางช่อง PSI สารดี หมายเลข 99 นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะไปติดตามข่าวสารของบริษัททีวีบูรพาที่เว็บไซต์ tvburapha.com ก็ได้นะครับ ในส่วนของคนค้นคนก็เข้าไปกดไลค์ที่เพจคนค้นคนติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเดือนเมษายนนี่ถือว่าเป็นเดือนพิเศษของคนค้นคนเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของรายการคนค้นคนนะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ 13 ปีเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดเดือนนี้ก็จะใช้ความพิเศษนี้นะครับนำคนต้นเรื่องในความทรงจำของคุณผู้ชม มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตประจำวันของพวกเขากันว่าทุกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รับรองว่าที่เราเลือกมาตลอดเดือนนี้ต้องน่าสนใจแน่นอนครับ โดยเทปแรกนี้นะครับ เริ่มจากนี่แหละครับเมเน่งสองพี่น้องยอดกตัญญูนะครับที่ออกจากบ้านแต่เช้าไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายปลาท่องโกและก็น้ำเต้าหู้นะครับหรือว่าจะเป็นคุณลุงสุดแสบอย่างลุงเสรีนะครับคนบุญหยาบช้าคนบ้าหกสลึงนะครับโอ้โหรับรองว่าต้องสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็พี่รุ่งนะครับจากตอนกว่าแม่จะรู้เดียงสานะครับรวมไปถึงผู้หญิง2คนที่น่ารักและก็อยู่ในใจคุณผู้ชมแน่นอนไม่ว่าจะเป็นน้องฟ้าใสแล้วก็คุณยายยิ้มนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าในเทปแรกนี้คนต้นเรื่องของเรานี่นะครับจะมีความเป็นอยู่มีชีวิตเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามได้ในคนค้นคนวันนี้ครับ